เปิดไมค์บ่ล่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งค่ะ ท่านั่ง <laughs> นั่งกับตั่งเด้อนี่พี่น้อง เบิ่ง หมดหม่องนั่ง หมดหม่องไปแล้วปวดขา อยากนั่งแบบ อยากนั่ง บางครั้งอยากนั่งแบบนี้เด้พี่น้อง มันปวดขา มันยืนอยู่หมดมื้อโพดน่ะนะ เรามาทำบรอกโคลีกันนะคะ ลุงป้าน้าอาขา เบิ่งค่ะ ต้นแก่ก็แก่ ต้นบ่แก่ก็บ่แก่เด้พี่น้อง กุ๊กสาวอุดรว่าเฮ็ดผักนั่นเจ้าก็เบิ่งแหน่ ส่ำบ่เฮ็ดน่ะแหม <laughs> ห่าลางอันลืมมาแปลงสิ <laughs> เอาไปเป็นกอมันเลยแหมพี่น้อง ลางอันลืม ช่วงไม่มีลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เบิ่ง <laughs> เฮ็ดผักค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เฮ็ดผักไว้ เตรียมผักเตรียมหมี่ไว้เนาะค่ะเนาะ ยืนอยู่หมดมื้อ ปวดขาค่ะ เลยอยากหาหม่องนั่งแบบสำบายสำบายเนี่ยค่ะ นั่งสูงจั่งซี้ก็บ่ม่วนแหมพี่น้อง คันได้นั่งตั่งนั่งเตี้ยๆ กับพื้น แอนพู้นรู้สึกว่าดีเด้ ถึงมีสาดปูอยู่ตลอด มาอยู่นี่บ่มีหม่องปูสาดเลยค่ะ <laughs> สาดบ่ทันได้ออกงานจักเทื่ออยู่ บ่ทันได้มีโอกาสได้ปูดอก พร้อมล่ะ เฮ็ดเวียกบ่ได้เซาจักเทื่อ แต่ละชิ้นแต่ละตอน กรอบๆ งามๆ ทั้งนั้นเด้ผักเฮาพี่น้อง นี่ เขาสิห่อมาแบบ เดี๋ยวเราจะกองไว้กับพื้นเลยนะ เดี๋ยวค่อยจะมาเอาไปทิ้ง นี่ค่ะ ลูกค้ามาอีกแล้ว Hej hej. Har du beställt?
Nej, jag inte. Vi kollar på menyn.
Ja, bara säg till, vad ska du ha?
Du har sushi, va?
Nej, vi säljer thaimat.
Men det stod ju på hemsidan.
Aldrig. <laughs> แป๊บนึงค่ะ ลูกค้ามาถามว่าเฮาขายซูชิบ่ว่าซั่น แอนบ่มีซูชิขายค่ะพี่น้อง แอนก็เลยบอกเพิ่นว่าให้เพิ่นเข้าไปในเมี่ยง อยู่แถวนี้เนี่ย ไม่ได้มีซูชินะคะ ฉันขายแต่อาหารไทย ก็เลยว่าจั่งซี้นะ คันเพิ่นสิกินเพิ่นก็กิน คันเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีเนาะ <laughs> ขายอาหารไทยก็มาถามหาซูชิเด้ ขายแฮมเบอร์เกอร์ก็ไปถามทอดไก่ <laughs> ห่าลางเทื่อลูกค้าเขาก็งงอยู่คือกันเด้ค่ะ บ่แม่นแต่แอนเด้ ร้านขายอัน อิหยังเกาะ ร้านเพิ่นขายอันขนมปอกขนมปังอยู่ดีๆ ก็สิพากันไปถามหาทอดไก่ทอดกุ้ง เพิ่นก็สิบ่มีแล้วเนาะ <laughs> อัน แม่ใหญ่ค่ะร้านขายขนมปังเจ้าของร้านขายขนมปังเพิ่นก็เป็นหมู่กันกับสาวอุดรเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า บอกฉันได้บ่อั่นทอดกุ้งทอดไก่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเว้าหยอกหั้นนะโอ๊ย ลูกค้าไปถามเอาทอดไก่ทอดกุ้งอยู่นำข้อยว่าซั้น เฮ้อ มีลูกค้าอยู่สองคนค่ะกำลังนั่งแดก
Den ligger
<laughs> กำลังนั่งเดียกเนาะค่ะเนาะ แอนน่ะสิเฮ็ดผักนี่สิเฮ็ดตอนบ่ค่อยงามเด้พี่น้องฉันสิเฮ็ดชิ้นใหญ่น่ะแหมค่ะ เห็นบ่ มื้อนี้เสื้อกับสีผักโอ้สีเดียวกันเลยตอนนี้ลืมแนม <laughs>
Okej, då får jag titta på den filmen då.
เพิ่นว่า สีผักกับสีเสื้อเจ้าสีงามแท้สาวอุดรติ
Jaha, okej.
งามงามค่ะ ผักก็งามดีนะคะ ค่อยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ยามว่าง
Kolla på den om en liten stund då.
ดีกว่าเราสิ บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
Han ska skicka en. Jag tror att det här är någonting. Ligger den ute?
ผักอ่อนดีดีพี่น้อง อ่อนดีคักค่ะ หลายๆคนก็สิรู้แล้วเนาะค่ะว่า สาวอุดรนั่น เฮ็ดผักบ่ได้ใช้เขียงนี่สีกเอาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะทำเสร็จแล้วค่อยจะเอาไปล้างเนาะค่ะเนาะ ไปแช่น้ำแช่น้ำเย็นจัดแล้วก็ แช่น้ำส้มสายชูค่ะ แช่น้ำส้มสายชูจัก5 ถึง 10 นาทีไม่เกินนี้นะคะ ถ้าแช่โดนแล้วมันสิแบบว่า อมน้ำนะแหม เอาพอดีกรอบๆค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สีก็แบบนี้เลยค่ะ ดอกก็สิบ่แตกนำค่ะ สวยงามด้วยนะคะ เวลาเอาไปผัดสวยแล้วก็ กรอบดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มีส่ำนี้เด้นี่กำลังสั่งผักมาพรุ่งนี้นะคะ วันนี้บรอกโคลีทำอยู่แค่นี้ค่ะ พรุ่งนี้มาค่อยทำอีกเพิ่มนะคะ เราจะสั่งผัก ทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ สั่งมาค่ะ สั่งผักมาอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันพุธค่ะ ฝากผักเขตสาวอุดรสั่งนะคะ บ่ได้ไปซื้อเองเด้ ไปซื้อเองก็มีหม่องไปซื้อเองคือกันค่ะ แต่ว่าเอามาบวกลบคูณหารแล้วแล้ว เฮาสั่งเอาจั่งซี้ ก็บ่ได้ต่างกันกับสั่งน่ะแหมค่ะ ก็บ่ได้ต่างกันหลาย ราคาก็บ่ได้ต่างกันหลายจั่งซี้ คันบวกค่าน้ำมูกน้ำมันเฮาไปเอาจั่งซี้ ก็สิสูสีกันน่ะนะ เพราะว่าเฮาไปซื้อเอาจั่งซี้ เฮาได้เลือกนำ ราคาก็ค่อนข้างที่สิถูกกว่าสั่งนำค่ะ แต่ว่าเสียเวลานำว่าเฮาต้องขับรถไป แล้วค่าน้ำมูกน้ำมันอีก ไหนเฮาต้องไปนั่งเลือกของอีก บวกเวลาที่เฮาเสียไปกับการไปซื้อเองน่ะ บ่ได้เกินกันค่ะ สาวอุดรก็เลยสั่งเอาค่ะ เฮาก็แกะลง เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูลงแบบนี้เลยนะคะนี่ อันก้านมันนี่ก็บ่ได้เอาถิ่มเด้พี่น้อง เอาไสล่ะ คันนั่งสุภาพก็สิเอานี่ออกอยู่ดอกค่ะ เพราะว่านั่งงะนั่งหง่างโพดอยู่โต๊ะค่ะ นี่ค่ะ Jag kommer igen på det strax. Vi fixar. มาต่อกันค่ะ เมื่อกี้นี่ไปรับออเดอร์ให้กุ๊กค่ะ ลูกค้าสั่งอาหารนะคะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สิปอกจั่งซี้พี่น้อง อันนี้ ปอกเอาไว้ อุ้ย อันนี้คือจั่งถิ่มได้ก็ถิ่มโลด มันบ่งามค่ะ ถ้าสีกออกจากกันจั่งซี้แล้วก็บ่สวยปานใดค่ะ เอาไปผัด เอาไปแกงนี่อร่อยนะคะ นี่ ก้านแบบนี้ค่ะ อุ้ย ปวดหลังค่ะ ยืดหลังจักหน่อยหนึ่งกันนะ นี่ค่ะ โอ้ย สันกะเหี่ย ปอกเหี่ยลงไปในนี่นำค่ะ เดี๋ยวจะปอกเป็นกิ่งสุดท้ายนะคะ ลุงป้าน้าอาได้เบิ่ง คันสิยกกะละมังออกกะนั่งบ่สุภาพโพดค่ะ เห็นไหมคะ ปอกไว้แบบนี้แล้วก็เอาไปหั่นค่ะ หั่นแล้วก็เอาไปผัด เอาไปทำอาหารนะคะ อุ้ย อันหัวกายเห็นไหม แล้วก็ไปทำอาหารกรอบอร่อยค่ะ ยิ่งเราแช่น้ำนี่ อุ้ย สุดยอดค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย